มีผู้อยากนำบ่น้อ แมงมัน แมงมัน สอนสุดคำใหญ่ๆ พี่น้องเนาะ นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ คั่วแล้วแล้ว เอามากินนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ มา มา มาพี่น้องเอ้ย ฝนตกใหม่ มาเก็บแมงมันกันครับ แมงมันมือตัวพี่ๆ พี่น้องเอ้ยครับ กำลังสิแตกออกจากฮูครับ กินนะครับพี่น้อง แมงมันครับ ไป มาเก็บกันพี่น้อง เก็บไปเรื่อยครับ มื้อนี้ไป เต็มกันกันยุ่ยๆ ครับ อ๋อ พี่น้อง เก็บแมงมันกันนะครับ หลาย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  บนบนอยู่พี่น้องเอ้ย เอา น้ำท่านบ่ เก็บใส่ขวดนะครับ ขวดกับขวดพลาสติกนี่ละ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แมงมันฝนตกใหม่ครับ ตกขึ้นซ้ำป่าหัวละ นี่ต้องแมงมันพี่น้องเอ้ย ชนิดกบไผ่ครับ เปิดเก็บมานี่ได้ขั่วเป็นกระทะเด้อพี่น้อง เอา ฟองหลุดมือ พี่น้องเอ้ย แมงมันครับ คือมดแดงล่ะ แต่ว่าตัวใหญ่พี่น้อง ไปเล่นแมงมันมันผู้เฒ่าว่า กินก็ได้ครับ กินสดๆ ก็ได้กัน มา มาพี่น้อง พี่น้อง เก็บแมงมัน เก็บแมงมัน ฝนตกแล้วกินแมงมันนี่แหละครับ ออกใหม่ๆ ก็มี เก็บแมงมันพี่น้อง กินก็ได้ครับ กินก็แซ่บมันดีกัน พี่น้อง น้ำหลักเสาเป็นครับ เดี๋ยวพี่น้อง จากฮูครับ จากฮูเป็นตัวน้อยนี่กัดเจ็บพี่น้อง ตัวน้อยครับ แม่มันครับ กัดเจ็บเป็นตะไน กัดแล้วปูพร้อม พยายามหลีกเลี่ยงครับ เคยขึ้นไสขึ้นนั่นแหละครับ แมงมันเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่า ฝนตกไม่กินแมงมันพี่น้อง โอ้ย เก็บพัฒนาสนายจังสิเก็บจังไดพี่น้องเอ้ย นั่งเก็บอยู่หมู่เดียวก็ได้ครับ ถ้าเห็นฮูมัน มันจะขึ้นน้ำจากฮูแหละพี่น้อง บ่ต้องไปไกลครับ มันติดไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ฮูหนึ่งตัวนี้ครับ ฮูหนึ่ง เดี๋ยวเราไต่ขึ้นมา เห็นบ่พี่น้อง นั่งอยู่หมู่เดียวครับ นั่งเก็บกินอยู่นี่ละ พอเก็บใส่ขวด พอเก็บใส่ปากพี่น้อง ให้มันไต่ออกจากแม่แดงนะครับ ถามพวกไต่ออกจากแม่แดง มันแม่แดงนี่กัดพี่น้อง เก็บทั้งนอก เก็บทั้งนอก เอา วางรถติดรถมือ นี่ฮูหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันซ่อนครับ ฮูนี่แม่นหมดตัวนี้ ฮูมันตัวนี้ ฮูแมงมันพี่น้อง ฮูแมงมัน มันขึ้นมากมีครับ พองจับผิดจับถืก อ๋อ พองรถตีนรถมือ พี่น้องเอ้ย แดงซึ่งอยู่ครับ แม่ม ฝนตกขึ้นนี่พี่น้อง ฝนตกขึ้นนี่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บแมงมันครับ ทางพุ้นก็มีพี่น้อง มุมซ้ายๆ บุญครับ มึงนี่ พุ้น พุ้น อุ้ย พี่น้อง นี่ฮูมันครับ พุ้นน่ะ แน่ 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 พุ้นน่ะ แต่ยิงยางยางหมดครับ เอา เก็บไปก่อนครับบัดเนี้ย เก็บไปเรื่อยพี่น้อง อุ้ย มันขอไปไผ่ก็มี พุ่น พุ่น อุ้ย ปองกูมาทางกกไม้พี่น้อง เพิ่นขึ้นกกไม้ครับ ถ้าเพิ่นหลายครับ พี่น้องเอ้ย อยู่พ้นครับ หัวปวกกัน ไป ไป เบิ่ง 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 เป็นก้อนพุ่นพี่น้อง โอ้ย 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 อุบัติ อุบาโลครับ มา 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 พี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ย พวกนี้แดงครึ่งครึ่งขึ้น เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่พุ่นนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนครับ แมงมัน แมงมัน เอาใส่ขวดนั่นก็บ่ทันครับ ขวดกับปากหน่อยๆ มึงแน่พุ่นน่ะ เอา ฟองใส่ขวดบ่ถึง เอา ปื๊ดหลายเถอะวะ ปื๊ดหลายเถอะพี่น้อง เอาเก็บก่อนครับ เก็บบาตรก่อนเลยที่เนี่ย นี่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะครับ อยู่ในกอไผ่หลายครับ มึงเนี่ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ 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 เข้าไปบ่ได้ครับ เอา เก็บไปทางนอกเลยครับ มึงเนี่ย พุ่นน่ะ โอ้ย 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 พ่อแม่เพิ่นครับ นี่ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่ำค่านี่แหละครับ บ่ได้หมดดอก มันสิค่ำก่อน เอา ฟองหลุดมือครับ เนี่ย ฟังหลายมันสิบ่ได้ บ่ฟ้าวสิไต่หนีหมด โอ้ย หลายๆ ก็บ่จักคำสิเก็บครับ เอา เก็บไปก่อนมันเนี่ย ฮะ <coughs> โอ้ย โอเค ก็เอากัดคอก่อนแล้ว แม่ม <coughs> โอ้ย แม่น้อยมันกัดคอคนนี่เลยบุ มันบ่ระวัง แม่น้อยมันคาคอลงไปนำ แม่ม <coughs> ตายเบิดที่นี่พี่น้องเอ้ย กินแมงมันครับ แหดคอเลยมันหลาย นี่ก็ไฟอย่างหลายครับ เข้าไปทางในบ่ได้ครับ เก็บทางนอกนี่ละ เนี่ย มันแตกทางนอกมันเหรอครับ ออกตลอดเลยได้บู มันก็บ่พอพี่น้อง อ๋อ เก็บกันครับ ก่อนที่พี่น้องเอ้ย อ๋อ จับสองตัวก็เข้ากว่าตัวเดียว ตัวแมงมันครับ บ่ตัวใหญ่หรอกพี่น้อง มันจะเข้าขวดกินเขานี่ละ เขาเข้าขวดปาก เข้าปากขวดกับเข้าปากคนนี่ละ นี่แน่พุ่นน่ะ ส่ำมดตัวใหญ่ล่ะครับ มดกินได้เพิ่นว่า เพิ่นว่าแมงมันนะพี่น้องเด้อ บ่มดเด้อครับเด้อ จักสิกลับในดอกมันมีใบไผ่แล้วมันจับยากครับ ฟองย่านแม่นแดงมันกัด นี่เนาะ เป็นเส้นเป็นสายมาครับ เอา เก็บไปก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยครับ อย่าเป็นเต็มขวดน้ำครับ มันหน่อยถึงมือแล้วพี่น้องว่า แมงมันเพิ่นว่า เอ้า เข้าบ้านเข้าซองไปขั่วกินมันนี่ครับ มันไปทอดกรอบๆ ปะนะ แมงมัน แมงมันนะพี่น้องเด้อครับ ฝนตกใหม่ครับ หลังจากฝนตกใหม่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ออกจากนี้ไปแล้วก็จะบ่มีแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วก็แล้วเลยครับ บ่ออกอีกเด้อพี่น้องเด้อครับ ออกทีเดียวครับ ปีละเทื่อพี่น้อง เอา ลาพี่น้องครับ ไปขั่วกินก่อน ไปทอดกินก่อนมันเนี่ยครับ พอดีก็แล้วแลงครับ ครับพี่น้อง นี่หลังจากขั่วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขั่วแล้วมันเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือยังแมงมัน แต่จานใหญ่ๆ พูนๆ เลยพี่น้องเอ้ยครับ สุดยอดเลย ซีมันครับมันครับ ซีมันครับมันใหญ่เลย กินแล้วเมาพี่น้องเอ้ยครับ <laughs> เต็มซ้อนครับ เยี่ยม บ่พอครับ เบิ่งนะ เยี่ยม สุดยอดครับ แมงมัน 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 เอา มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินครับ มาเก็บเอา เอากินเลยเทีย กินยามใดก็แซ่บมันพี่น้อง สุดยอดครับ จังซี่เลยพี่น้อง กินแล้วก็อยากคือเก่าล่ะครับ เอา ขอบคุณคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องนะ เอา คลิปหน้าพ้อใหม่ครับ จักหน่อยว่าสิไปไต่อึ่งสิไปคือบ่มื้อเนี่ยครับ คอยติดตามครับว่าสิได้บ่ได้ เดี๋ยวไปลองมือข้าว เพราะว่ามันฝนตกแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องครับ คลิปหน้าคลิปรุ่นพ้อใหม่ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ